เพราะว่า คำว่านั่นเจ้าบ้านเฮา
หัวละคัง อืม อันนี้เขาเรียกอะไรตัน เฟรนช์ฟราย
แค่ไฟ
ครับผม
ร้อนค่ะร้อน
อันนี้ชีสนะครับ
เอาไปเลย
มาที่ไหนนั่ง
เอาไปเลย <laughs>
กิน ผมไม่อยากกินชิ้น
โอ้
ไปดู
เอา
เดี๋ยว
ได้ไป ยายส่งประกวด
เป็นยังไง
มันเป็นชีสเจียว
จะไปเอาไป
น้ำน้ำน้ำ
เอาไปตั้งพอเขาเลยเลย
อืม จากเยอะอะ ไปครับผม อันนี้เราจะกิน
มาลากิน
เราจะกินชีสป๊อปอายโว้โม no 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 <laughs> แซ่บบ่ ตะกี้อีแม่คือบ่ได้กินจั่งซี้ล่ะจ้ะ
มาจากนั่ง
ผัก
อืม
ผักเขาผักโหมบ้านเราไหม เพิ่นอาจจะผสมแม่นบ่
เริ่มไฟ
เพิ่นอาจจะผสมกับสาหร่ายบ่ บ่แม่น อืม
ไม่
อืม อร่อยมากๆครับ มันเยี่ยมยอดเลย
อร่อยไหม
อือหือ อร่อยมากๆครับ
ครับผม
อืม เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม เยี่ยม
นี่ของที่แม่
อือหือ อ่ะ
นี่เด็กอยู่ตรงก้อนก้อนนี่
กินเลย
อันนี้น้องน้องกิมไม่ไปนั่ง
แม่แม่ อือหือ หัวหลานเบื่อคืออย่าง <laughs> ยิ้มได้
อืมอืม
อืม อือหือ มันเยี่ยมมากเลย
กินได้ไหม
น่า
กินได้ครับ
อืม
น้ำเด็ก
นี่ไงของหล่ะ
อืมน้ำหมดแล้ว
มีได้น้ำย่ายเนี่ยเอาเอาเอา เอากั้น
พอนะครับ
อืม
อืม เป็นยังไงบ้างครับ มันเยี่ยมไหมครับ
เยี่ยมไหม
อืม ยัมมี่
ไลฟ์สดในนั่นเลยไหม
อืม
ไลฟ์สดใน YouTube
เนี่ย
นะ
ได้ไปตัด
จะเสียร่างกายกันมัน มาแล้วครับ
จ้าค่ะ
เกี๊ยวซ่าครับผม
ที่ของลา ว่าง
มาแล้วครับเกี๊ยวซ่านะครับ
อ๋อ
เอาน้าก้อยมาอีกหนึ่งเมนูน้าก้อยจัดการฝ่ายสารสนเทศ
อ๋อผู้กินแต่แซ่บแต่บางอย่าง
อ้าว อันนี้อะไรครับเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่า
อ๋อ อร่อย
เจอซ่า
นะนี่นี่นี่ดูดูเกี๊ยวซ่าครับ
ว้า
ว้าวจะกินชิ้นไหนสิดู
ว้า ว
เอาชิ้นไหนดีเอาชิ้นนี้โอเคหยิบครับ เนี่ยที่กินหมดละตันเอ้ย ห่อนบ่ เสียบใหม่บ่ลูก เสียบใหม่คือคือปลา
มีคนรหัสมาละ
เดี๋ยวก็
อืม
ต้องกิน
เออเดี๋ยวจังกิน
บ้างเลย
วางอยู่แม่บ่กินของหลายดอก
ห่าง
ข้างหน้ามันส่งเซเว่นนี่ ข้างหน้ามันส่งโมโมเดิร์น
เยี่ยวเลย
อืม
เดี๋ยว
อืม
ข้างในมันอย่างนั้น
อืม
กินเบิ่ง
ถ้ามันเถอะ
คำ เพื่อนนึงก็ได้ อิ่มแห้งสิ
อืม
บ่คืออยาก
อืม ขายไส้กรอก ก็แม่มักเลยครับกัน
ผัดผักอะไร
ผักรวมมิตร
อืม
เออนี่เห็ดหูหนูเนาะ
อืม
ขึ้นกัน ไม่จะตำบักหุ่งด้วย
อืม
ผักเกี๊ยว เอาไปนั่งพอไปเอาไปด้วย
มีแล้วสองจาน
สี่ อืม
เกี่ยแก้ว่าใครไปซอยเพิ่นแก้
อืมนี่มาเที่ยว
อืม
อืม
เที่ยวไม่ไม่กับไปเนี่ย
นี่ก็เลย
อืม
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 เราไม่พอเป็นแม่
มันเป็นงานเลยแม่บอกว่าเอาเอา
ไม่ขอเป็นแม่เสีย
แต่มาซอตัวง่ายเอาแต่มาซอทำงานนั่งแบบนี้ อืม
อืม
เขากล้องมาเลย
มันไปดี
เดี๋ยวจะพูดมาได้
ก็บอกสิ
มาเจ๊ใจ หมดมาหมดมา
อืม
ก็บอกนั่น
หนูตัดออกแล้ว
จาก
คนเลย
จากคลิปแสนคนเนาะมันเป็นแสนสามเนี่ย นี่ไหม ผู้ใดบุ
ไม่ยังกัน
มาเบิ่งกัปตันกินข้าวเนาะ
อื ม
อืม
อืม
โอ้ ปากเลย
อืม
เรียนหนาก็ได้รู้หลังเลย
อืม
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอา
อามอาบูอาบู
อืม ถ้ากำลังกินอยู่นั่นจะ
มันตั้งแต่ ไม่เจ็บหรอกว่าเบิ่งควายเลย
สัตว์
อ๋อเออ
ขึ้นมา
แล้วนี่
เอา
ติ นางชอบหลายคุณแม่ฉันก็มักนะจ๊ะ
เขาติดเขามักไปบายเลย
รู้จักหมด คุณแม่ฉันเว้าเป็นฉากๆ
เขาบ่ได้มักผู้ชายเขามักทอม อ้ายข้อยก็บ่มัก
มีมีแอนมันหนามันด้วย
ตั้งแต่มีดราม่าเรื่องอัน อันลืมเออ
เรื่องอะไรก็จังหัน หมาหรอ
<laughs>
บอกว่าถือที่มาคุณ
อืมเพิ่นร้องเพลงของผู้ใดว่านิวจิ๋วบ่
เฮ้ย
มันไม่ไม่แม่หาว่าจะแน่เนี่ย
เออ
อื
<laughs>
ม
ที่อยู่บ้านมาเหมือนกัน
ผู้มักก็คือมักแท้ว่าติ
ผู้เพชรติลูก
บ่ไม่ได้
เก่ง อ้าวเก่งค่ะว่ะ
ป้าหลักกินเหมือนเล่นหนังเปลี่ยนไฟ
มันจะได้ให้มันข้าวนอกบ้านเสมอนะ
เอาอีกบ่
ซอสเอาอีกเลย
ซอดเอาอีกอยู่
เดี๋ยวแม่ตัวไปตั้งโทรศัพท์
เมษาเกิดได้ที่คุณน้าเกิดที่ต่าง
โอ้คือกัน
อืมมาฉลองวันเกิดยายเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เอาอยู่ไปตั้ง
อันนี้วันเกิดยายเนี่ย
เอาเอา จะเอาคนละสอง
ไม่ต้องเทียบใส่
วันที่ห้าอีแม่เกิดเออ วันนี้มากินข้าววันเกิดยายวัน
เราจะคิดใส่เลยกินไม่
โอ้ยเสียใจ
บางหัวมันเกิดบางหัวมันตายหมดแล้วเจ้า
เลือก
อะไรครับ
อันนี้กินไหม
อันนี้กินไหมนักเก็ตอะล่ะกินอีกบ่
เสียใจ รู้ยังไงแค่หัว
อืม
เมื่ออีพีเขา
มันเป็นเลือดติตัน
อาม่าอันนี้
อีพีเขาไปเที่ยวไปนางรับ
เว้ย
ที่วันสีเขา
อันนี
อ๋ออ๋อ
เอาอะไรครั้บ
ไปนั่งรับเขาเขา
มะเขือเทศ
อ๋อพ่อลืมตัวนี่
เขาจะบีบเองเขาว่า
เอาบีบเอา
บีบ บีบพอประมาณไม่เอาเยอะเอาเท่า
พอ
พอแล้วพอแล้ว
ตัวเองหิว เอาพอแล้ว
อ๋อแต่แซ่บไป
ป้อนบ่
รุมบู
จุ่มลงเขาว่าจุ่มลงอาม
จุ่มลงโอ้จุ่มลง จุ่มลง อ่าใจ
มันเยี่ยมมากเลยเยี่ยมไหม เยี่ยมไหมครับโอ้โห
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยดีจุ๊บจุ๊บ
อร่อยมากมาก
ดูตาจ่อยดูมึงอีพออีตาดูเป็นตาแซ่บบ่ถามตาดูแซ่บบ่ครับ ขอบคุณค่ะ
มากมาก
มาแล้วน้ำแข็ง
เอาเป๊ปซี่คนหนึ่ง
เจียงตักเลย
เอาโซดาหนึ่ง
มันยังโซดาลูกโซดา
<laughs>
เอาเป๊ปซี่คนหนึ่ง
มันยัง
โซดาบ่เอาลูก
โซดาหน่อย
พูดอะไรแค่ทางโซดาเอามาทำอะไรโซดา
<laughs> เอาโซดามาหยังลูก
เมื่อกี้กันยังลงตัน มีแต่ขวดเล็กใช่ไหมครับ
ผู้ใดพามันตามก่อน
อืม
อือหือ
ขอนำคอ
เออพ่อโจ เอาพ่อโจไป
อืม
เอามานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
อี
ให้พ่อเฮ็ดให้
ไม่เห็น ไม่เห็นเห็นเห็นที่แก้วเลยกินโซดานี่แหละ
เดี๋ยวเปิดให้ครับ
เจ็บคอ
เราอันนี้ก่อน
เอาตรงนี้ก่อน
เราดูตะกอนนี่ดูน้ำก่อน
ดีดี
อืม
มาหาแม่ก่อนมา
อืม
นี่ก็แซ่บได้ตัน
แซ่บอยู่กิน
เอาน้ำ